ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย
정말 배부름이라 나도 씹을 게 좀 필요해.
ทำอะไรกัน ผมไปแจมด้วย ผมไปแจมด้วย เข้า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 สตัน เอ้า อีหมดป่ะน้อง
제압되었습니다.
<laughs> แจ็คได้มา2คิวโดยที่ไม่เสียแฟตอะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค โอเค
적을 처치했습니다.
จะรีบ6สิ
제발 다.
อ่ะ ตายละ <laughs> ชัตดาวน์
제압되었습니다.
ลิงมันสู้แจ็คไม่ได้มันขอแลกเลนวะ ได้ สู้แจ็คได้สบายเลย เจอโจนี่โดนเวทรัวๆ เคนมันเวทง่ายเนาะ ตัวมัน เอาเวน โอ้ย โมกาน่าแบ็คชิลสวยจัด เดี๋ยวกิ้งไปอย่างนี้ โอ้เวน เวนเล่นเป็นแทงเลยอะ โอ้ย ตายหมดปะเนี่ย โอ้ย แฟดไป ไม่ได้ด้วย อี โอเคได้อยู่
제압되었습니다. 아군이 당했습니다.
เดือดว่ะ
아군이 당했습니다.
ตายไป เอ้า มันสลับเลน โอเค โอเค ได้ เดี๋ยวสักพัก แอนนิเวียวิ่งมา เฮ้ย แจ็คมันวิ่งไปบนล่อ <laughs> แอนนิเวียมานาหมดอะ ปล่อยลิฟต์ได้นะเพื่อน สวย
컵에 피가 많. 혀도 붓기.
적이 미쳐 날뛰고 있습니다. 적을 처치했습니다.
สวยแบ็คชิลช้าไปเนาะ800อ้าวลงมาทำไม
아군이 당했습니다.
나 노예.
เวนเอเซนริเวอร์ดักเบลด ฮะมาดิ อุ้ย สวย
제압되었습니다.
มังกรจะเกิดเพื่อนไปไหน
번영
เอ้ากดผิดอ๋อ
하시겠습니다. 정의 대보름이라
แล้วฟินไปไหนวะหลุดเหรอ
즉
เซราฟีนหลง
아군이 당했습니다.
โอเค อันนี้เวียเกิดไม่รู้ด้วยนะเพื่อนๆ
포탑이 파괴되었습니다.
เยอะ
적을 처치했습니다.
วลาดเลือด 4,000 นึกว่าแทง ไม่มีไข่เนี่ย เว้ยแต่ผมไปไฟกลางเดี๋ยว กลางมันไฟกันละ โอ้เคน นี่อาแฟดด้วย ตายหมดปะเนี่ย โอเค ยังไงยังไงตรงนี้ยังไง โดนล้วงหมด ต้องกันบ้านมาเนี่ย มาดิจะดันแข่งกันเหรอมีบอลลอนให้เซจูนี่ไปกันก็ได้
포탑이 파괴되었습니다. 포탑을 파괴했습니다.
เฮ้ยมันดันต่ออ่ะ
포탑을 파괴했습니다. 전장의 지배자.
แล้วมันกลับฆ่ามัน
적의 억제기를 파괴했습니다. 포탑을 파괴했습니다.
มันไม่มีไข่ไหมหรอ
전장의
เปรี้ยวเกิน อ๋อแฟดเฉย โอ้ย ชัดดาว มาวะเวนเฉิดฉายแล้ว คอสมิกไดแม่งโคตรดีเลยวิ่งเร็วมาก กูดาวก็เยอะ แต่จอนนี่แม่งเล่นดีจัดเลย MVP อะเนี่ย จีจี เฮ้ยเขาโหวตให้วลาดหมดเหรอวะ มาดู damage โอ้โห 50,000
ดูดิดูดิมันจะไปยืนไอเดนที่อะไรอะดูดิดูดิดูดิอะไรอะอะไรอะ ทำอะไรอะทำอะไรอะ วัด อ๋อมีกลับแล้วเอ้ยไปไหนไปไหนยีหาย เออไปเออ
เอาเออเออง่ายดีว่ะจบดีว่ะ